สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ไม่ได้อัปเดตไม้มานานนะครับ เดี๋ยว วันนี้มาเดินดูกัน อันนี้เป็น ชุดจิ๋วๆนะครับ ทำไว้ดูเล่นได้นะครับ แล้วก็ พวกนี้จะเป็นหมากเมเปิลกำลังสร้างนะครับ นี่ครับก็รอขนาดต่อ ตอนนี้ก็ทำ มะขามรอบที่แล้วนะครับ ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปปล่อยให้เขา โตขึ้นนะครับ จริงๆชุดนี้ต่อให้เลี้ยงในกระถางก็ ควรจะโตกว่านี้อีกนิดนึงแล้วนะครับ แต่ว่า ช่วง หนาวที่ผ่านมานะครับ ใบเขาโดน แมลงโดนหนอนกินบ่อยนะครับ ก็ ตอนนี้เพิ่ง เริ่ม กลับมาฟูกันอีกครั้งนะครับ นี่ก็ได้เวลาตัดแต่งแล้วครับ ให้เป็นพุ่มๆนะครับ มะขามชุดนี้ น่าจะประมาณ ปีหนึ่งได้กันแล้วนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายมาอัปเดตกันหน่อย ส่วนอันนี้ตอมะขามที่เรา จะเตรียมไว้ สร้างนะครับ เดี๋ยวมา ตัดแต่งต้นนี้ครับ ครับเดินดู ไม้กัน นิดหน่อยก่อนนะครับ พอดีฝนเริ่มตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวไว้ รอฝนหยุดจะมาอัปเดตมะขามนะครับ สวัสดีครับ